สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Athena Holy ค่ะ เย้อีเหี้ยเหลือเหลือสี่วิเหลือสี่วิสามสองหนึ่งจุก
เออจุบปาบ
รู เดี๋ยวไปเจอกันในเกมค่ะ เอาละค่ะแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อู้
กูเกิดอยู่ที่กรุงเทพมหานครมึง
กรุงเทพมหานคร อมรจุกรู
มึง
ฮะ
เจ้ากา
ฮะ โอ้ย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 อะไร
เจ้ากา อร่อยมากเออ
อะไร ใครขี่อะไรมา อ๋อ
เออ
ขอขี่หัวหน่อยค่ะพี่
เออจรวด
พี่นักปรุงน้ำหอม
นักปรุงน้ำหอม
เออเราจะปั่นไปด้วยกันอาเจ้าพึมพรึมอาเจ้าพึมพรึม รำคาญจังเลยเธอเนี่ย
ว้าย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 หัวนมเต้นเธอหัวนมเต้น
ตุ๊ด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 
ว้ายหัวนมเต้นค่ะ
เฮ้ยอะไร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 
ไปละข้าไม่อยู่แล้ว
เจ้าพึมพรึมอาเจ้าพึมพรึม เลิกเต้นสักทีจะได้ไหมฉันรำคาญนะ เฮ้ย เลิกกระโดดไปกระโดดมาสักทีเถอะฉันไม่มีสมาธิปั่นไฟเลยรู้ เธอรู้ใช่ไหม
แต่แต่ฉันกำลังจะโดดอะเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันจะกำลังจะโดดแล้วนะ
เอ๊ะ โดนอะไรเหรอ
โดดเล็ด
หยุด
อะ
เฮ้ย
อะไร
กระเทยที่เดี๋ยวมันบ่นเนี่ยอุ้ยเสียงอะไร ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยล่ะ
อะ
อู้
อ๋อฉันหลุดแล้วนะ
<coughs> ประดับเธอสวยจังเลยนะน้ำหอมแน่นอน ซื้อมาจากประตูน้ำทำไมจะไม่สวยล่ะปั่นต่อกันเถอะ
เดี๋ยว ประตูน้ำ
อุ้ยเพื่อนโดนแล้ว
โอ้ให้ตายเถอะ
ปั่นไวมากๆเลยอะ เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วไงล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเสร็จเครื่องเดียวบอกปัญญาไป
<laughs> มันมีฉัน
อ๋อเธอ
<coughs> ที่เธอปั่นไว้เพราะเธอมีฉันอยู่ยังไงล่ะ มันน่าเกินไปหรือเปล่า
หนีเร็ว
ยกเลิกสิงเอ้าทำไมฉันลงแล้วเหรอใช่เธอควรลงนะ โอ้ปั่นสิรออะไรล่ะ
เธอจะไปก้าวก่ายในชีวิตเขา นานๆเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
อืม
เธอรู้ไหมว่าถ้าเขาไม่เป็น กรี่อะ
ฮะ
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 อะไรนะ
ฉันพูดอะไรลงไปเนี่ย
<laughs> อี เอาแล้วทำไมไม่ปั่นล่ะยืนทำไมเราเดี๋ยวมันก็มาหรอก <coughs> โอ้ยสเลดติดคอ
ปวดมือ
อุ้ยเธอเป็นอะไรน่ะเธอหนาวสั่นเหรอเป็นอะไรอ่ะโควิดปะเนี่ย
กรี่
อุ้ย
เออ
กะหรี่
เอออะไรไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ได้เป็นโควิดแต่เป็นกะหรี่เหรอ ทำไมมันเงียบๆแปลกๆเอ๊ะ
เอ๊ะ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 
มีเสียงคนกำลังขี่มอไซค์ด้วย เอ้ากดผิด
จะปาบเออ
มึงอีน้ำหอมมันยืนนิ่งอ่ะ เอ้าอีห่านี่ยืนทำเหี้ยอะไร
เออมาซอยคอยเน
เอ้าอีห่ามาจะมาบทจะมาก็มากูตกใจหมดเหี้ย
่ ไปละค่ะไม่อยู่แล
จัดนี่ รอฉันด้วยสิเธอจะวิ่งไปไหนเล่า
้ว อาวะเออ
ไม่รอหรอกอย่า จะปั่นไฟ
เธอหนีสิมึงรออะไร
ขอสิ่งหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิ
เออ
จะสิ่งก็สิ่ง โอ้พอสิ่งแล้วปั่นปั่นไวมากๆเลยอ่ะ
เออ
เพื่อนโดนแล้ว
รีบๆปั่นนะทางนี้จุกอยู่
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ช่วยกันปั่นอยู่เนี่ย เฮ้ยเลิกเต้นไปเต้นมาสักทีใช่ได้ไหม ไหลตาเหลือเกินอ่ะ แหมถ้าฉันไม่เต้นแบบเนี้ยเธอก็ไม่ปั่นเร็วนะสิ เฮ้ย รำคาญซะจริง เอ้าไม่มาปั่นก่อนเหรอไปช่วยเพื่อนก่อนนะสิถามได้
อะไรนะจ๊ะที่รัก
โอ้
ฮิวเอาไว้ เดี๋ยวฉันไปช่วยเอง
หิว อุ้ยตกใจอีเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย สติกเกอร์น่ากลัวจังเลยนะ
เสร็จอีกหนึ่งเครื่องค่ะเออ
ช่วยก่อน
อะไร
เออฉันกำลังไป
ช่วยก่อน
แล้วทำไมเธอยืนนิ่งอีกแล้วเนี่ย
นะที่รักรอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้อีห่าเนี่ยมันชอบยืนนิ่ง จะเล่นก็เล่นอีสัตว์ไม่ใช่มายืนนิ่งอีห่า เฮ้ยสันดานนี่
เออ ที่รักรอแป๊บหนึ่งนะคะ
มึงมันยืนนิ่งอ่ะมึงรายงานมาดิ
เอ้า
จบเกมรายงานน้ำหอมด้วยยืนนิ่งเนี่ย
ลุกเองทำไม
เออลูก
เนี่ยมึงดูมัน เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะไรวายวายมันมามันมามา
ยืนสวยเหรอ ว้าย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 
อะไรอ้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังตีดิควาย
อะไร อะไร เออ
มึงมึงกูพาไปใส่หน้ามันกูพาไปใส่หน้ามันรอกูด้วยรอกูด้วยกูข้อขี้หัวข้อขี้หัวไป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 
เออ แล้วแล้วทำไมต้องเป็นกู ขี่ขี่ข้อ
ไอ้อีโง่อีโง่นั่นโดนแล้ว
อ้าว อ้าว
รายงานมันรายงานมันรายงานมัน ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆกูจะฮิวกูจะฮิวให้
อ้าวมันยืน
เจอหลุม
เออ
มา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 
อยู่ตรงนี้นะครับ
อ้อเกาหลังหน่อยค่ะเออ
อุ้ย อีควายนะมันไม่ได้เรื่องเลย
เออเอาสติกเกอร์ไก่ไป
ไม่ต้องไปช่วยมันไม่ต้องไปช่วยมันมันยืนนิ่งปล่อยมัน เอ เอฟ เค เก่งอีสันดาน เดี๋ยวเถอะ
ปั่นเร็ว
รอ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  skill ขี่หัวรอ skill ขี่หัว
อืมขี่หัวเลยเหรอ
พวกเราต้องรีบปั่นไฟนะไม่ต้องไปช่วยมันไม่ต้องไปช่วยมันปล่อยมันตายไปเลยอีเวนนั่นน่ะ อีห่า ให้มันเล่นอีห่าเสือกสารแนมันยืนนิ่ง เฮ้อ
เออ
อะไรใครมาขี่อะไรตรงนี้
อุ้ยเกือบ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 
ไอ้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 มันมามันมามันมา
ว้ายว้าย ขี่หัว
มึงมึงเออมันมามาซี่มาเลยมาเลย
มาสิ มาสิมันเลยมันเลยมาสิ
อืม มาซี่ มาซี่เปี้ยวนี่เนี่ยวายจะพุ่งเหรอจะพุ่งเหรอทำอะไรอะไรอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไอ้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 เปี้ยวเปี้ยว
ว้าย เออ เออ เออ
เฮ้ยจะทำอะไร
จุบปับ
ปั่นไฟเออสบายใจจัง
ซอยแน่
เออ ปั่นไฟสบายใจจังโอ้ยช็อต โอ้ยมันขี่มันขี่แล้วมันแอน ปั่นไฟสบายใจจังปั่นกี่ครั้งก็ยังเป็นคนสวยเออ
อ่ะ
ในขณะที่เรากำลังปั่นไฟเพื่อนก็
อืม
เพื่อนก็โดนไล่อยู่
อ๋อ อ้ออ้ออ้อ
ไอ้
เฮ้ย
กูมาช่วยมึงแล้วหญิง เฟสเท่าไหร่มึงเฟสเท่าไหร่อ่ะเฟสเท่าไหร่อ่ะ
ปล่อยกูอีสันดานเฟสแรกเฟสแรกมึง
เออ
พวกเราจะตายกันหมด
จะเห็นกูปะเนี่ยจะเห็นกูปะเนี่ย
โอ้โหไม่เห็นมากมั้ง
ไอ้เหี้ยเฝ้าด้วยอีสัตว์หวัดดีค่ะพี่หวัดดีค่ะว้ายอะไรอะไร อะไร อะไร อะไร
ปิ้วมา
เป็นเหี้ยอะไร มาสิมามึงมา ปิ้วนี่เลยอีสัตว์ อ้าวอ้าว
ช่วย
ไปไปเร็วว้าย
ปิ้ว
ไอ้เหี้ยสิงไม่ทัน อ้าว วันนี้เลยอีกระเทย
ฮ่า
อันนี้ก็ได้อีตุนเด็กไอ้อีควายเออ
คน
ปล่อยกูนะ ปากซะรำคาญ เอ้ยอืมเดี๋ยวงัดทางงัดไปรอก่อน งัดทางงัด แอะนะแอะ
เออ
มันไปแล้วมันไปแล้ว มึงมันมันมึงมันไปหามึงมันไปหามึง
มาสิ
ช่วยด้วยค่ะโอ้ อ้าว
เออเออไปช่วยมันกะหรี่เด็กเออ
ไป มันมาแล้วมันมาแล้วว้ายจับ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 ปิ้วปิ้วเออเอออย่าจะทำอะไร เออเออ
กูโดนแล้วมึง
เออ เออ
ไปฮิวกันไปฮิวกันเลยไปฮิวกันเร็วๆด่วนๆ
เออ เอออยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะเอ้าอยู่ไหนอะ
อ้าวอยู่คนละโยชน์เลยอีดอก
อยู่ไหนทำไมหาไม่เจอ ทำอะไร
อ้าพวกมึง หนีไปซะ
เออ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 อย่า
ทิ้งกูไว้
กูจะไปช่วยมึงกูจะไปช่วยมึง เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อมึง มันยืนเป็นกะหรี่แม่เราอยู่ดิ
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปสิงชุบอ้อ
ขี่คอกู
ต่อให้มึงแว้นมามึงก็ทำเพื่อนกูไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจปิวเอ้าว้ายว้ายว้ายอ้า
มา อ้าว
อ้าวอุ้ยทำไมมันตีเร็วจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยขี้โกง ไม่ได้ขี้โกงพวกมึงนั่นแหละขี้โกง
ปล่อยกูอีกะหรี่เออแหมใส่เสื้อแดงแล้วคิดเท่เหรอ
ว่ายหนาว อุ้ยทำไมหิวช้าจังเลยอ่ะ
เออ สัตว์ ฮันเตอร์หลงฤดูมึง
เดินลงดูดู อันนี้มันหน้าอะไรหน้าฝนเหรอ
เออ มันหน้าฝนมึงใส่อะไรหน้าหนาวอีกแต่ท้อกังเย็ด้เออ
ไอ บินแล้วโอ้ ไป
เออไปเจอกันที่สวรรค์นะคะ
ต่อไปก็กูสินะ ต่อไปก็กูสินะ
เออ
เอาเอาเอ้ยไม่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  หลุมอยู่ไหนวะ
ตื่นสิเมิง ลุกสิเมิง
อุ้ยหิวช้ามาก
นะหาหลุมหลุมล้านแป๊บนึงนะมึง
มันหา ว้าแหวนมาแหวนมาอะไรอะไรอะไรเอาซี่ฆ่ากูเลยเอาซี่เออนั่นแหละดี ดีลงหลุมไปเลย ลงหลุมไปเลย ตะกล้วยลงหลุมไปเลย เอาฆ่ากูละ
มีหลุมเหรอ
มีมีมีหลุมอยู่
มีลุงเองปะนั่นน่ะ
ไหนหลุมอยู่ไหน
หลุมอยู่ไหนวะเออนั่นดิหลุมอยู่ไหนอะ
ใกล้ๆกำแพงขอบแมปอะ
จะแห้งตายปะเนี่ย
ขอบแมป
โอ้โห
โอ้โห แล้วอยู่ แต่นี่ดิพูดเป็นเล่น ตัวเองอยู่กลางแมปนี่อยู่ขอบแมป
ไม่ ต้องถามว่ามีลูกเองไหม
ไม่มีคานมาสิ
ชิบหาย
คานหาเร็ว
ข้านาลุง
คานหาเร็ว
ฝากไปก่อนเถอะนะ ไอตัวตลก ไอตัวตลกที่ไม่ตลก
เอออีหลง
เฮ้ยอ้อ
อีหลงฤดู เอ้ามีลูกเองเหรอ
เออ
จำอ้าวเลย
แหละเลยไปเลย จะรอดไหม
ไปสิไปเลยไปสิไปเลย
จะรอดไหมจะรอดไหม
อาระอาระอาระ
เอาละเอาละเอาละ
เอ๊ะ หาหลุมเร็วเธอ
ต้องต้องไปเครื่องปั่นก่อนต้องไปเครื่องปั่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกาขึ้นหัว
ไม่หลุมมาเปิดแล้ว
หลุมอยู่ไหนวะ
แต่มันอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าอยู่อยู่หน้าเรือ
เฮ้ยตรงนั้นหรอ
ใช่ไหม
อย่าบอกนะ
อ๋ออยู่นี่เธอ
อย่าบอกนะ
วิ่งวิ่งไปเลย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 เธอไม่ตายเธอไม่ตาย
อยู่ตรงไหนมึง
ทำอะไรอ่ะฮะยืนเอะจะเอาโจ้เป็นแจ็คไมเคิลแจ็คสัน
อ้าวแพ้อ๋อ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอตั้งหน่อยค่ะ
subscribe หยกด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่
เออกระดิ่งแมว
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย